สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับ วันนี้ผมจ๋องReview เหมือนเดิม มาแล้ว soundbar ว้าว ได้มาจาก เจ ไอ บี นะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องดูกันดีกว่า โอเค เราแกะกล่องกันนะ แกะกล่องออกมาปั๊บ เจอแน่นอนอยู่แล้ว สายยาวๆสักหนึ่งสาย มันคือสาย เฮ้ย มันคือไมโครโฟนว่ะ เพื่อนๆ มันคือไมโครโฟน น่าจะเป็นไมโครโฟน ถ้าดูไม่ผิด ล้วงไปอีก เจอแน่นอนแน่ๆ soundbar มาออกจากกล่องกันเลย เชี่ยแกะตรงไหนวะเนี่ย มาเลยมาเลย ตัดแป๊บ คัตเตอร์ก็คมซะเหลือเกิน ว้าว เจอกับ soundbar โอ้โห สวยสดงดงามฮะ เพื่อนๆ ดู นี่ฐานมันเนาะ นี่เวลาวางมันวางอย่างเงี้ย นะ soundbar ดูนี่มีปุ่มต่างๆนี้ เปิดเสียงลดเสียงต่างๆนี้ ตัวนี้มันสามารถเชื่อมต่อ ได้หลายรูปแบบเนาะ ไปกันไกล ตัดซะเลย กรรไกรก็คมซะเหลือเกิน โอเค อ่ะ ออกแล้ว นี่มีสาย ยู เอส บี ตัวนี้ ยู เอส บี น่าจะเป็นตัวเลี้ยงไฟสำหรับตัวเครื่องเนาะ ข้างหลังนี่ก็จะมีที่ต่อ เห็นปะเออ ไม่รู้เห็นไหมเดี๋ยวให้กล้องโฟกัสก่อน กล้องโฟกัสหน่อยแล้ว นะ นี่ เห็นปะก็จะมีไมค์กับหูฟัง นะอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเอาไปประกอบก่อน เดี๋ยวเอาไปต่อกับคอมก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูความสวยงามของมันดีกว่า เรียบร้อยครับ ประกอบเสร็จแล้ว ต่อเสร็จแล้ว นี่เห็นไหมมันจะมีปุ่มอยู่ อ่า อยู่สี่ปุ่ม ปุ่มซ้ายสุดอันเนี้ยเปิดปิดแน่ๆ กดค้างคือปิด กดค้างคือเปิด กดทีนึง มันจะสลับไปโหมดบลูทูธ แบบนี้ กดอีกทีนึง จะกลับไปที่โหมดของตัว ยู เอส บี ตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงอยู่แล้ว วอลลุ่มมันบอกกันอยู่แล้วเนาะ บวกลบ ตัวนี้เป็นการเปลี่ยนโหมด ตอนนี้มันจะอยู่ในโหมด ซี ดี ก็คือเหมือนกับโหมดฟังเพลง ถ้าเป็นโหมดเกม เสียงมันจะกระหึ่มมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าเป็นโหมดภาพยนตร์ เสียงมันจะออกแนวแบบทุ้มๆ เหมือนอยู่ในโรงหนัง อ่า อารมณ์นั้นเลย นี่ อันนี้จะเป็นโหมดเพลง ใช่ไหม แล้วนี่ก็คือไมโครโฟนที่เขาให้มา นี่ก็ไม่ได้ยากอะไร เสียบกับข้างหลังตรงนี้ได้เลย จะมีช่องให้เสียบ ง่ายมากประกอบ สุดยอด เดี๋ยวลองฟังดู
You know I want you. It's not a secret I try to hide. You know you want me, so don't keep Our hands are tied. You claim it's not in the cards, and fate is pulling you miles away and out of reach from me. But you're here in my heart, so who
อ่ะเป็นไงเสียงก็จะประมาณนี้แหละ นะ ตอนนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้สั้นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับ วันนี้ผมจ๋องReview เหมือนเดิม มาแล้ว soundbar ว้าว ได้มาจาก เจ ไอ บี นะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องดูกันดีกว่า